สวัสดีเพื่อนสมาชิกช่อง YouTube นะครับ หาอยู่หากินบ้านเฮาทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับ พาเพื่อนสมาชิกนะครับ มาตรวจแปลงนาข้าวนะครับ ข้าวที่เพื่อนสมาชิกเห็นนะครับ เห็นอยู่นี้คือข้าวเหนียว น่านห้าเก้านะครับ ข้าวเหนียวน่านห้าเก้านะครับ ครับ หว่านเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองห้าหกแปด นะครับ ข้าวนะครับออกรวงนะครับ ข้าวออกรวงเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับ วันนี้จะมาทำการนะครับ รดน้ำออกจากแปลงนานะครับ รดน้ำออกจากแปลงนานะครับ เพราะว่าข้าวเริ่มเหลืองแล้วครับนี่นะครับ ข้าวเริ่มเหลืองแล้ว หลังจากรดน้ำออกจากแปลงนาแล้วนะครับ ประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะครับ จะทำการเกี่ยวข้าวนะครับ นะครับ นี่เป็นข้าวเหนียว น่านห้าเก้านะครับ หว่านเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองห้าหกแปด นะครับนะครับ ข้าวออกรวงเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับ วันนี้จะทำการรดน้ำออกจากแปลงนานะครับรดน้ำออกจากแปลงนานะครับ สูตรที่ผมใช้ในการรดน้ำออกจากแปลงแปลงนาก็คือนะครับ หลังจากที่ข้าว ข้าวออกรวงแล้วนะครับ สิบห้า วันนะครับ จะทำการรดน้ำออกจากแปลงนานะครับนะครับ ข้าวก็จะนะครับ จะบ่ต้องการน้ำแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ นี่ข้อดีของข้าวเหนียวน่านห้าเก้าก็คือนะครับ นะครับข้าวมันจะบ่ล่มพี่น้องครับ พี่น้องมาดูหน้าข้างเคียงนะครับ ที่เป็นข้าวเหนียวนะครับกขหกนี่ครับ พี่น้องเห็นไหมครับนี่นะครับ เนื่องจากมีนะครับ มีพายุนะครับลมฝนนะครับนะมีพายุลมฝนนะครับ ช่วงนี้แหละพี่น้องนะครับ สามสิบ สามเอ็ดวันที่หนึ่งวันที่สองนะครับ อ่านะครับพฤศจิกพฤศจิกายนนะครับ จะมีฝนนะครับ ตกทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับ มันจะเป็นอิทธิพลของนะครับ ความกดอากาศสูงนะครับ จากทะเลจีนใต้ครับพี่น้องเป็นร่องฝนนะครับเนี่ยร่องฝนพาดผ่านทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับประเทศไทยนะครับ มีฝนตก แล้วก็มีลมพร้อมนะครับ ส่วนมากเขานะครับ ข้าวเหนียวกกหกนะครับ กับข้าวนะครับหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าส่วนมากสีล่มพี่น้องนะครับส่วนมากสีล่มนะครับ แต่ว่าข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวน่านน่านห้าเก้านะครับนี่นะครับบ่ค่อยล่มพี่น้องนะครับบ่ค่อยล่มนะนะครับเนี่ยนี่นี่คือข้อดีของเขานะครับนี่นะครับ ข้อดีของเขานะครับ แล้วก็ออกรวงนะครับ ออกรวง ออกรวงก่อนข้าวนะครับ ข้าวเหนียวกกหกนะครับแล้วก็ออกรวงก่อนข้าวหอมมะลินะครับเฮ็ดให้มันมันได้มันได้เกี่ยวเร็วพี่น้องครับนี่นะครับอีก อีกส่วนหนึ่งนะครับออกรวงเร็วก็ได้เกี่ยวเร็ว นะครับออก ออกรวงแล้วนี่นะครับประมาณบ่เกิน หนึ่งเดือนนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันก็ที่ได้ทำการเกี่ยวนะครับข้าวจะอยู่ในระยะแก่ นะครับแก่พอดีแก่พับพึ่งนะครับนี่ แก่พอดีแก่พับพึ่งนะครับนี่ นะครับนี่นะครับ นี่ข้าวเหนียว นะครับข้าวเหนียวน่านห้าเก้า นะครับนี่ นะครับ ข้าวเหนียวน่านห้าเก้านะครับ อายุน่าจะร้อยอะไรพี่น้องนะครับนี่ร้อยสี่สิบแปดวันแล้วครับเนี่ยนะครับ ร้อยสี่สิบแปดวันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับพี่น้องดูดินะครับรวง นะครับรวงสวยงามบ่ครับเนี่ยนะครับเนี่ย นะครับ ห่วงจับทีว่าเมล็ดนะพี่น้องจับทีว่านะครับ นะครับนี่นะครับนี่คือข้าวเหนียว น่านห้าเก้าครับเนี่ยนะครับ นะครับ ข้าวเหนียวน่านห้าเก้า กำลังเหลืองนะครับเนี่ยเหลือง นี่นะครับ เหลืองแก่เต็มที่แล้วครับนี่กำลังเหลืองนะครับนี่ เขานะครับลักษณะของการเหลืองการแก่ เมล็ดข้าวก็จะเนี่ยพี่น้องก็จะเริ่มจากปลาย ปลายรวงนะครับ เริ่มเหลืองเริ่มแก่ไปจนถึงไปฮอดโคนนะครับ ไปถึงโคนนะครับสุดท้ายก็จะเหลือ นะครับโคนจะเป็นส่วนสุดท้ายที่เขา ที่เขาซีแก่ แก่เหลืองนะครับ นี่นะครับ นี่มาดูพี่น้องครับนี่คาดว่าวันที่สิบ สิบถึง สิบห้าพฤศจิกายนนะครับที่ได้เกี่ยวเข่าพี่น้องครับนี่สิบ สิบถึงสิบห้าพฤศจิกา นะครับจะได้เกี่ยวข้าว นะครับนี่นะครับ ถ้าเกิดหลังจากนั้นไปแล้วนี่นะครับ มันก็ซี นะครับ เขามันก็สิแก่โพดพี่น้องแก่ความหมายคือมันมีโอกาสร่วงหล่นเวลารถเกี่ยวนะครับพี่น้องก็เลยต้องเกี่ยวระยะพับพึ่ง นะครับต้องเกี่ยวระยะพับพึ่ง นะครับนี่ นะครับ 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 ครับวันนี้เลยทำการรดน้ำมาจากแปลงนา นี่ครับรดน้ำมาจากแปลงนา นะครับ รดน้ำมาจากแปลงนานะครับ นะครับนี่ นี่ครับข้าว ช่วงเช้านะครับ มีฝนตกนะครับ ช่วงบ่ายนี่แดดออกแล้วพี่น้องครับนี่ นะครับ อิทธิพลจาก ร่องฝนครับพี่น้องความกดอากาศ นะครับ กดอากาศสูง จากทะเลจีนใต้พี่น้องพาดผ่านประเทศไทย เฮ็ดให้เกิดนะครับ เกิดฝนตกทั่วทุกภาคของประเทศไทย นะครับ ก็จะ มีนะครับฝนตกก็จะมีสามสิบ สามเอ็ด วันที่หนึ่งนะครับ วันที่สอง นี่แหละพี่น้องหลังจากนั้นเราก็นะครับ จะเป็นอากาศหนาว จากอากาศอากาศหนาวลงมาแทนที่นะครับ ทั้งภาคเหนือภาคอีสาน นี่ครับ นี่ครับ จะทำการรดน้ำออกจาก แปลงนานะครับ ครับ เริ่มจากข้าวเหนียว น่านห้าเก้าก้อนนะครับนี่ นี่ครับข้าวเหนียวน่านห้าเก้าก็คือ เขาก็ทำการรดน้ำลงไปนะครับ ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ ตัวนี้คือรดน้ำ รดน้ำออกจากนะครับ ข้าวเหนียวน่านห้าเก้านะครับ นะครับรดน้ำออกจากข้าวเหนียวน่านห้าเก้า นี่ครับ ครับ เพื่อนสมาชิกดูดิครับนี่ ดูเมล็ดข้าวเหนียวน่านห้าเก้า นะครับมักบอพี่น้องหรือสิมักกกหก นะครับ ก็ดีทั้งสองพันเลยพี่น้องนะครับ มันก็มีข้อ นะครับ ข้อดี นะครับ ข้อดีข้อด้อยแตกต่างกัน ข้อดีของข้าวเหนียวกหกก็คือ ข้าวบ่ล่มนี่แหละพี่น้องครับนี่นะครับ ผลข้าวบ่ล่มนะครับ แล้วก็สองก็คือมันนะครับเขา เขามันได้เกี่ยวไว้เพราะว่ามันออกรวงก่อนนะครับ ออกออกรวงก่อนข้าวเหนียว นะครับกกหกนะครับเนี่ย นะครับข้อดีของเขานะครับ นะครับ นะครับ แต่ว่าข้อด้อยของเขาก็คือ นะครับพี่น้องต้องดูแลเอาใจใส่ให้ดีนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะเปลืองปุ๋ยเนี่ยเทียบกับข้าวเหนียวกกหกนะครับ นะครับ ใส่ให้พอดีพี่น้องใส่ได้หลายกัน นะครับ เจอปัญหาเรื่อง นะครับ หนอนกอพี่น้องนะครับ หนอนกอเพลี้ยอีกนะครับ นี่ครับพี่น้องพื้นที่ นะครับ พื้นที่ สิบไร่ คาดว่าจะเกี่ยววันที่สิบถึงสิบห้า นะครับสิบถึงสิบห้าพฤศจิกายน สองห้าหกแปดครับนี่นะครับ นะครับ เดี๋ยวไปดู นะครับรถตอนนี้เอาน้ำ จากแปลงบนนะครับนี่เอาน้ำจากแปลงบนก็คือข้าว ข้าวเหนียวน่านห้าเก้านะครับ จะเอาไหล นะครับเปียงลงไปพี่น้องเปียวไปใส่มะลิ นี่นะครับ นะครับเอาน้ำ นี่นะครับ เอาน้ำลงไปนะครับข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้าครับนี่นะครับหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้านะครับนี่นะครับ นะครับนี่ ก็พอมันเต็มที่แล้วก็ปิดทางพี่น้องก็จะเปิดระบายลง ลงคลองนะครับระบายลงคลอง นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูข้าว หอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้าพี่น้องเห็นไหมครับนี่ มันกันยังบ่ทันกำลังเริ่มก้มพี่น้องก็ยังนี่ มันยังบ่ได้ บ่ได้ก้มดีนะครับนี่ นี่ครับ นี่มะลิ นี่คือมะลิหนึ่งศูนย์ห้า นะครับนี่ก็ล่มพี่น้องครับนี่นะครับ แปลงด้านบนล่มแต่ว่าแปลงด้านล่าง นะครับด้านล่าง ยังไม่ค่อยล่มบันไดพี่น้องล่มอยู่น้อยนึงนะครับ นะครับ ครับ เดินเดินไปดูตรวจดูแปลง มะลิด้านล่างจักหน่อยนึงนะครับเนี่ย อากาศร้อนอบอ้าวพี่น้องตอนเช้านี่ฝนตกครึ้ม ตอนเช้าฝนตกครึ้ม พอตอนช่วง นี่บ่ายๆนี่พี่น้องมาครับนี่ร้อนอบอ้าวแล้วก็แดดออก นี่นะครับสวนกล้วยเรา ก็คนเหลืออยู่บ่จะเครือนะพี่น้องนะครับสองสามเครือ นะครับเดี๋ยวนะครับ นี่พี่น้องล่ม นะครับเดี๋ยวมาเดินดูน้ำกัน นะครับ บางส่วน นี่พี่น้องเห็นไหมครับนี่เริ่ม เริ่มมีเหลืองแน่แล้วพี่น้องนี่นี่ นี่ครับ นี่นะครับมาดูส่วนที่ ข้าวหอมมะลิล่มพี่น้องครับนี่นี่คือล่ม นะครับนี่ ล่มตอนนี้เพราะอย่างเพราะว่าเขาออกรวงหมดแล้วพี่น้องมันก็นะครับนี่ จำเป็นพี่น้องเลยนี่นะครับของคนนี่ล่มยังไม่ทันออกรวง นะครับของเขานี่ออกรวงแล้วค่อยล่มครับบ่เป็นอย่างนะพี่น้องนะครับ นะครับ ธรรมดาของ นะครับข้าว ที่ลำต้นสูงพี่น้องจัง หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้ากับ นะครับ ครับข้าวเหนียวกกหกนี่นะครับลำต้นพวกนี้สูง มาพี่น้องนี่เห็นไหมครับนี่ นะครับนี่คือหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับนี่ หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า ทางนี้ยังบ่ล่มนี่ครับพี่น้องนี่ยังบ่ล่ม ยังบ่ล่มครับนี่ ครับยังบ่ล่ม นี่ครับ นี่ดูหอมมะลิพี่น้องนะครับนี่ สวยงามพี่น้องข้าวเบอร์หนึ่งของโลกครับนี่ นะครับขอเป็นด้วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์พี่น้องช่อง YouTube หาอยู่หากินบ้านเฮามื้อนี้มาทำการรดน้ำ ออกจากข้าวเหนียว นะครับน่านห้าเก้านะครับนี่ นะครับ หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับนี่ รวงสวยงามรวงใหญ่